สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ครับ วันนี้พามาดู ทุเรียนหมอนทอง สองขาครับ ที่มีการเสริมรากนะครับ แล้วก็เป็นต้นที่ ทดลองใช้ ปุ๋ยขี้วัวสดนะครับ หลังจากคราวที่แล้วได้พาท่านมาชม ปรากฏว่า ทุเรียนสองขาตัวนี้ ราก ช่วงบริเวณ รอบโคนต้น มันจะมีหลุมยุบอยู่นะครับ แล้วก็รากไปเดินออกมาข้างนอก ต่อมาผมได้ เสริมดิน เอาดินมาเสริมนะครับ ดินมาเสริม ปรากฏว่า เริ่มที่จะมียอดให้เห็นนะครับ เริ่มจะมียอดให้เห็นนะครับ แต่เป็นยอด สั้นๆยังไงไม่รู้ครับ นะครับ เริ่มมียอดให้เห็น ยอดแบบเปื่อยๆยังไงไม่รู้ ดูทุเรียน ตัวนี้ เกือบปีแล้วครับ สองขา คิดว่าจะดีครับแต่ไม่ดีฮะ เหมือนมีอยู่อีกต้นหนึ่ง ที่ปลูกได้เกือบ2 ปีแล้ว ไม่โตเลย เสริมรากอย่างนี้เหมือนกันนะเสริมรากอย่างนี้เหมือนกัน ดูแล้ว ไม่ work ครับเสริมรากแบบนี้ สู้ ปลูก เสริมรากหลังจากที่โตแล้วดีกว่า ถ้าเสริมราก จาก ร้านค้ามาเลยเสริมรากลักษณะเล็กอย่างนี้มาเลย ผมว่า ไม่ work ครับ ไม่ work ครับดูแล้วไม่ work แน่นอน เพราะอีกต้นหนึ่ง ก็ไม่ดีเหมือนกันครับ ดูฮะ ตอนนี้ยังมียอดให้เห็นบ้าง ดู สองขา ชุดนี้ซื้อมา พร้อมกันสองต้นครับ อีกต้นหนึ่ง ไปนานแล้วครับ ตายนะฮะ แต่ต้นนี้ ไม่ตายแต่ไม่ค่อยสมบูรณ์ อาจจะเป็นเพราะว่า สาเหตุ ใช้ปุ๋ยขี้วัวสด นะครับใช้ปุ๋ยขี้วัวสดหรือว่า ตามสภาพของ ทางกายภาพของต้น เสริมรากมาไม่ดี นะครับ ไม่เหมาะกับการปลูก เสริมรากกับทุเรียนเล็กนะครับ ไม่เดียวเลยครับเนี่ยจะครบปีอยู่แล้วฮะตอนนี้ แต่จะไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูต้น ที่ว่า เกือบ2 ปีแล้ว นะครับ ปลูกนานมาก เกือบ2 ปีแล้วไม่ไปไหนเลยนะครับ ตอนนี้ยังเริ่มจะมีรากให้เห็นมียอดให้เห็นแล้วครับ ว่า สองขาเหมือนกัน จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับผม จะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นที่ปลูกก่อนหน้านี้เป็นปีเดี๋ยวไปดูครับ สองขาเหมือนกัน ว่าจะ work ไหม เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ นี่ครับผม ทุเรียนสองขาต้นแรกที่ผมปลูกมานะครับ ปลูกประมาณ ถ้าจำไม่ผิด ต้นนี้ปลูกประมาณต้นปี61ไม่ใช่ปลายปี61ครับ62 63จะ2 ปีแล้วครับดูฮะ นี่คือต้น เสริมรากนะครับเสริมรากสองขาดูฮะ แล้วก็ ปลูกเหมือนธรรมดา ธรรมดาทั่วไปนะครับ ธรรมดาทั่วไป ดูฮะ ไม่โตนะฮะ จะ2 ปีแล้วได้แค่นี้ครับ ดูครับ จะ2 ปีได้แค่นี้ สองขาไม่ได้ช่วยเลยครับ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผู้ที่ จะปลูกทุเรียนมือใหม่ ผมว่าสองขาในขนาดเล็กๆเนี่ย ไม่เหมาะสมครับ เนี่ยไม่เหมาะสม สู้ที่ ปลูกทุเรียนเมล็ดด้านข้างแล้วค่อยมาเสริมทีหลัง ผมว่า ถ้าทางจะเหมาะสมมากกว่านะครับ ถ้าทางจะดีกว่า ดูฮะ ใบก็เล็ก เพราะว่าทุเรียนที่มาเสริมจริงๆก็คือ มันก็มาจากถุงอะนะมาจากถุง รากมันก็ไม่สมบูรณ์เหมือนที่เข้ามาปลูกบนดินที่แปลงเรียบร้อยแล้วก็รากมันจะลงลึก ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ มันก็จะแข็งแรงกว่า ดูว่าใบเล็ก นี่ทุเรียนเกือบ2 ปีครับ น่าอายขายขี้หน้าครับ ดูฮะ สองขาไม่ได้ช่วยเลย ยอดก็แตกไม่พุ่งนะครับ ยอดไม่พุ่งดูก็รู้ฮะ เนี่ย ยอดไม่พุ่งไม่ใหญ่ไม่อวบ เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนอีก ต้นหนึ่งครับ เปรียบเทียบกันครับ ซึ่งปลูก ก่อนสองขานี่ประมาณ ไม่ถึงเดือนครับ ดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแตกต่างกันขนาดไหน มาชมด้วยกันเลยครับ ดูฮะ ดูความแตกต่างของ ทุเรียน ที่ไม่ได้เสริมรากมาตั้งแต่ตอน ซื้อทีแรกนะครับ ไม่ได้เสริมรากตอนเล็ก กับ ทุเรียนเสริมรากเมื่อสักครู่ครับ กับสองต้นที่ผ่านมานะครับ อันนี้หลงลับแลนะครับ ดูฮะ ปลูกที่หลัง ต้นสองขาเมื่อสักครู่นี้เยอะครับ ปลูกที่หลังเกือบปีนะครับดูสภาพ ต่างกันเยอะ นี่ยอดหักไปด้วยครับ ยอดหักโดยบังเอิญ นะครับ หลงลับแล ขาเดียว ยังโตเร็วกว่าสองขาครับ เพราะฉะนั้นคือในความคิดผมไม่ สองขาแต่เล็ก ถ้าสองขาแต่เล็กไม่ควรซื้อมาปลูกครับ แพงด้วย ถ้าจะซื้อก็ควรซื้อ ปลูกเมล็ดด้านข้างแล้วก็มาเสริมที่หลังนะครับ เสริมที่หลังผมว่าจะ work กว่านะครับ work กว่าที่จะเสริมมาจาก ตอนต้นเลย มี บุ้ง มีหนอน เนี่ยกินยอดครับ โอ้ หลงลับแลผมกำลังงาม โอเคครับผม ก็ ที่จะปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับผมก็ คลิปนี้ก็อาจจะเป็น แนวทางในการตัดสินใจได้นะครับว่า ทุเรียนเสริมขา มาแต่ที่แรกเลย จะเหมาะสมกับการเอานำมาปลูกหรือไม่ สำหรับของผม สองต้น รอดอยู่ครับแต่ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ส่วนอีกหนึ่งต้น ตายไปครับผม ก็พิจารณาดูครับว่า เหมาะสมหรือไม่ คุ้มหรือไม่กับราคาที่จะเอามาปลูก ความคิดส่วนตัวแล้วครับเป็นแนวทางนะครับผม อย่าดราม่านะครับผม เป็นแนวทางในความคิดปลูกทุเรียนมือใหม่ว่าจะปลูกแบบ ปกติหรือจะใช้แบบสองขาแต่แรก ดูของผมเป็นตัวอย่างครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เป็นแนวทางครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ